ที่รักล้างได้นะล้างนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องอลิสาเครา Channel นะคะ
แล้วก็ยำหมูยอไข่เค็มยำไข่แดงเค็มนะคะอันนี้เป็นปลาร้าคอหมูไม่ล้าหอยแครง
ก็จะพาทุกคนมาร้าน afteryum นะคะ มาเติมความแซ่บกันที่ร้าน afteryum นะคะ
ไม่เผ็ดเป็นปลาร้าแล้วก็รวมเวอร์ไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ดคือใส่พริกนิดเดียวนะ ไส้กรอกไม่เผ็ดค่ะ ไส้กรอกเปลี่ยนเป็นไม่ล้านะจ๊ะ ไม่เผ็ดค่ะ แล้วก็กลับบ้านของลูกค้ามียำ ไข่แดงเค็มหนึ่งปูม้าสองปูม้าสองรวมเวอร์หนึ่งนะคะลูกค้านั่งโต๊ะที่สี่เพิ่มเติมอะไรไหมคะกลับบ้าน กี่ที่คะหนึ่งค่ะ ปูม้าล้าอีกหนึ่งค่ะ คอหมูหนึ่งค่ะ เหนียวหนึ่ง จีนสองอันนี้กลับบ้านนะคะเรียบร้อยค่ะพี่เอคะปูม้าเป็น โอเคไม่เป็นไรค่ะสี่แปด ยี่สิบสามคุณส้มปาทังก้าสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นประธานเชียร์ใช่ไหมคะปาทังก้าของคุณส้มนั่งโต๊ะที่เลยคะที่รักโต๊ะเก้ายำไส้กรอกยำหมูยอไข่เค็มยำไข่แดงเค็มแล้วก็ยำรวมเวอร์ปลาร้าทั้งหมดเลยนะจ๊ะที่รักไม่เพิ่มอะไรนะขอบคุณค่ะลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะคุณกลับบ้านคุณส้มมียำไข่แดงเค็มล้าขอดครัวหมูไม่ล้าแล้วก็ปูม้าสุกล้านะจ๊ะ โต๊ะเก้าเรียบร้อยค่ะคิวที่ยี่สิบสี่คุณเพียงรักฝนค่ะ คุณเพียวรักฝนลูกค้าบอกรักกันใช่ไหมคะ นั่งโต๊ะที่ยี่สิบเอ็ดค่ะลูกค้าจ๋ายำไส้กรอกสองหมูยอหนึ่งหมูยอไข่เค็ม โทษทีค่ะเสียมไส้กรอกสองหมูยอหนึ่งไข่แดงเค็มหนึ่งคอหมูหนึ่งหอยแครงหนึ่งกุ้งสดหนึ่งกุ้งสุกหนึ่งปูม้าสองและปูม้าสุกหนึ่งทุกอย่างระบุเป็นไม่ปลาร้าถูกไหมคะลูกค้าไม่ลองทานปลาร้าของทางร้านเลยคะ เราทำจากแซลมอนนอร์วีเจนจากประเทศนอร์เวย์นะคะปลาวาฬเพชฌฆาตปลาวาฬบูด้าปลาโลมาสีชมพู ไม่ทานเลยเนาะ เพิ่มอะไรจ้ะที่รัก ปูปูดำปูดำไปปูดำจากเราไปแล้วค่ะ วันนี้ปูดำจัมโบ้ของเราเป็นไซส์เล็กนะคะทางร้านจะเพิ่มปริมาณให้แต่ถ้าลูกจ๋าอะไรล่ะคะปูม้าเพิ่มปูม้าเปลี่ยน ล้านหนึ่งไม่ล้านหนึ่งใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวทำทำร้านให้ทานก่อนหนึ่งที่เนาะเผื่อที่ถูกใจเราจะได้ตัดสินใจใหม่นะคะถ้าไม่ถูกใจยินดีนะคะ แซลมอนนอร์วีเจนจากประเทศนอร์เวย์ค่ะเราคัดปลาตัวผู้นะคะปลาวาฬเพชฌฆาตปลาวาฬบูด้าจาก จากเพชรบุรีแล้วก็ปลาโลมาสีชมพูจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งได้รับการอนุญาตจากกรมประมงเรียบร้อยแล้วว่าสามารถนำมาทำปลาร้าได้ ลองดูเนาะ <laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะที่รัก ขอบคุณค่ะคิวที่ยี่สิบห้าคุณนุ้ยอ้วนจังค่ะนั่งโต๊ะแปดนะคะคุณนุ้ยอ้วนจังคุณนุ้ยอ้วนจังทุกอย่างเป็น two-tone หอยแครงเป็น two-tone ไม่ได้ที่รัก แล้วก็กุ้งสด two-tone ปูม้า two-tone ทุกอย่างไม่ปลาร้าลูกค้าไม่ลองปลาปลาร้าจากปลานีโม่เหรอคะ กุ้ง two-tone บวกไข่เค็มค่ะไข่เค็ม two-tone ไหมคะไม่ two-tone ได้ค่ะที่รักเรียบร้อยค่ะคิวจ๋า มีกลับบ้านกำลังจะอ่านค่ะที่รักที่รักใจร้อนจัง มาจากไหนคะ สมุทรปราการลูกค้ากลับไปดูนกนางนวลนะกลับมายังไม่ได้กินเลย ลูกค้านั่งโต๊ะที่แปดกลับบ้านเป็นหมูยอไข่เค็ม สักครู่นะคะกลับบ้านลูกค้าเลือกที่จะหมูยอกลับบ้านเนาะได้ค่ะหมูยอไข่เค็มไม่ล้าไข่แดงเค็มเผ็ดเผ็ดปลาร้านะคะกุ้งสุกล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งแล้วก็ปูม้าสุกไม่ล้าอีกหนึ่งเพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะไม่เพิ่มขอบคุณค่ะคุณนุ้ยอ้วนจัง คิวที่ยี่สิบหกคุณป๊อปเองสวัสดีค่ะคุณป๊อปเองจ้า คุณป๊อปเองโต๊ะยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ของคุณป๊อปเองเป็นยำหมูยอไม่ล้ายำไข่แดงเค็มล้ายำหอยแครงล้ากุ้งสด two-tone ไม่ล้าปูม้าล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งนะจ๊ะสำหรับทานที่ร้านนะคะกลับบ้านจะมีไข่แดงเค็มล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งแยกน้ำแล้วก็ยำปูม้าล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งปูม้าขออนุญาตเป็นแยกหอมแดงกับแยกมะนาวนะคะแยกน้ำเดี๋ยวจะกลับไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวจะเสียซะก่อนที่รักจ๋าด้วยสภาพอากาศเมืองไทยนะคะเพิ่มเติมอะไรไหมคะที่รักคุณป๊อปเอง อะไรสองคะ ข้าวเหนียวสองโล สองจานได้จ้ะที่รักจ๋าคิวลูกค้าคิวที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นั่งหรือยังจ้ายี่สิบเจ็ด นั่งเสียโทษทีค่ะนั่งที่โต๊ะที่ห้าคุณมุ้งมิง ชื่อน่ารักนะมุ้งมิง คุณมุ้งมิงเป็นยำไข่แดงเค็มโทษทีค่ะยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดทูโทนยำปูม้าห้ายำมีปลาร้าทั้งหมดเลยนะคะคุณมุ้งมิงคุณมุ้งมิงมีเพิ่มเติมไหมคะ ยำไส้กรอกอีกหนึ่งจ้ะ เรียบร้อยค่ะปลาร้าเหมือนกันนะคะจ๋าอันนี้โทนออเดอร์มายี่สิบสี่โต๊ะครบแล้วลูกค้าด้านนี้ โต๊ะไหนคะโต๊ะสองคิวที่สองลูกค้าเราอ่านไปแล้วเราจะไม่เพิ่มทุกกรณีแต่ลูกค้าเป็นผู้ชายเราเพิ่มให้นะคะ คุณข้ามเต่าชุนป้าใช่ไหมเพิ่มอะไรจ๊ะ ปูม้าทูโทนกลับบ้านหนึ่งนะคะ สามชั้นกลับบ้านได้ค่ะ เหนียวหนึ่งจีนหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะปิดรับออเดอร์ในการเพิ่มบิลทุกกรณีสำหรับยี่สิบสี่โต๊ะแรกนะคะขอบคุณมากค่ะลูกค้าจ๋าทวนออเดอร์มาทั้งหมดรอบนี้นะคะประมาณการเวลาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีในการรับยำนะคะตั้งแต่คิวถึงหนึ่งคิวที่หนึ่งถึงคิวยี่สิบสี่ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขอบคุณทุเรียนจากพี่ชิเน่นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับรอบแรกนะคะ afteryum พัทยาค่ะเปิดให้บริการในเวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะและหยุดให้บริการในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเราปรับเปลี่ยนจากวันที่สิบ ยี่สิบและสามสิบของทุกเดือนมาเป็นทุกๆวันอาทิตย์นะคะและทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรงค่ะหากวันไหนทางร้านรู้สึกเหนื่อยเราจะประกาศให้ทราบผ่านทางเพจ afteryum ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะรบกวนลูกค้าสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจ afteryum ได้ค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะ afteryum จัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กต้าได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะโทษทีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมค่ะโรตีพรีเมียมจากร้านอัลตาเรสนะคะขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณและผลไม้สูตรคุณป้า ทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะ afteryum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะลูกค้าจ๋า ลูกค้าเห็นไฮดรอลิกของเราหมดเลยนะคะแล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ไฮดรอลิกเราไม่ขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่แม่เดี๋ยวแม่มาดูสต็อกอันนี้ให้หนูหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ ก็จะพาทุกคนมา อ่าด้านกับ อ่า
วันนี้อาจจะไม่ได้คุยเลยนะคะ
ค่ะ ไม่ได้คุยทุกวันเลยค่ะ
วันนี้อาจจะเป็นแบบ เป็น feel แบบเชิดค่ะ บินแบบจุก จุกใจมาก
อันนี้บิลเท่าไหร่คะ
เห็นน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในรายละเอียดอะเยอะค่ะ
เยอะ <laughs> หลายกล่อง
ใครนะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์ของน้องดุจดิวนะคะ
เราอยู่ในส่วนของโซนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ
<laughs> อยู่ในเคาน์เตอร์กลับบ้านนะคะทำกลับบ้าน
อุ้ยขอขอผ้าเช็ดมือ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ Thank you sorry ยอไข่เค็มร้านหนึ่ง พรุ่งนี้ plan หรือยังคะว่าจะไปไหนนอน
อ๋อนอน <laughs> พรุ่งนี้ไปไหนคะ
นอนค่ะ
นอน
อาบน้ำให้หมาอยู่บ้านค่ะ
นี่หมากี่ตัวคะ
สิบหกสิบเจ็ดตัวค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อทำไมเลี้ยงเยอะจังเลยอ่ะ
คือความคิดแรกอะอยากมีฟาร์มหมา ค่ะอยากทำฟาร์มเพราะเป็นคนชอบเลี้ยงหมา
อืมหมาหมาสายพันธุ์อะไรคะ
อยากทำ ปอมเมอเรเนียนค่ะกับชิวาวา
ชิวาว่าอ๋อแจ๊คก็ชอบชิวาว่า
ใช่แต่คราวนี้ พอมันท้อง หนูตัดใจขายไม่ลง
เยอะเลย
ก็เลย ยกเลิกความคิดค่ะแล้วก็
อืม
ที่มีอยู่ก็คือเลี้ยงกันไป
อืมมีแต่แบบสายพันธุ์แบบน่ารักน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะชอบมันเป็นแบบ
อืม
มันเป็นสิ่งที่หนูชอบตั้งแต่เด็กเราเลี้ยงสัตว์อะไรพวกเนี้ยพี่แจ๊ด
อืม
มันอยู่ในสายเลือดมาก
อืม
แบบบอกได้เลยว่าได้แม่มาแบบเต็มๆค่ะเรื่องของการชอบเลี้ยงสัตว์เพราะตอนนี้แม่หนูก็เลี้ยงไก่เป็นร้อยตัวเลย
<laughs>
เลี้ยงเล่นๆนะคะเลี้ยงแบบ
เลี้ยงไม่ได้ค่ากิน
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงเอาไว้เล่นๆเอาไว้ดูเล่น
ไข่มาก็ฟักทีนึงออกมาเป็นฝูงๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูบอกแม่อย่าเลี้ยงเยอะ
ทำเป็นฟาร์ม <laughs> แต่ลูกก็หนักกลัวนะลูกเลี้ยงหมาแม่เลี้ยงไก่
แม่หนูที่นู่นอ่ะเลี้ยงหมาประมาณสามสี่ตัวค่ะ
เออ
แต่รักยิ่งกว่าไข่ในหินกลางมุ้งให้นอนเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้
นี่ไง
นี่ไงปลาร้า
พี่คนนี้เขาก็ทำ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 อะไรนะทำที่ไอดีนะ
กับ
เอออะไรไปซื้อ
ทำหน้าที่ไอดีเหรอคะ
อ๋อค่ะแต่ไม่ไม่ได้ดั่งใจไม่สวยแบบนี้
อุ้ยอย่ามาลูกค้าก็สวยสะดุ้งนี่ถ้าไม่
อ่า
อยากได้แบบนี้
พูดนะว่า อุ้ยพี่ขา
เอาลูกเพื่อนเขานะเขาเขาบอกว่าหนังหน้าทำไม่ได้
ไม่ค่ะพี่สวยนะจริงๆ
เอาสวยกันค่ะสวยไหม อืมทำกับเจ๊ใหม่ก็ดูเขานี่แหละแล้วก็ไปทำโอ้
ค่ะ story ได้ค่ะ story ไอ จีเหรอคะ เอายังไม่เริ่มเหรอ โป๊ะหมดเลยว่าทำศัลยกรรม ไม่มีใครรู้นะคะว่าดุจดิวไม่ทำหน้าเนี่ย
ใช่อุตส่าห์อุบมาตั้งนาน ความลับแตกซะงั้น
อันนี้โนราจ้า โนรา ไข่แดงเค็มห้าน้ำยอไข่เค็มหนึ่งไข่แดงเค็มห้าล้านหนึ่งไม่ล้าสี่ อ๋อล้าสี่ไม่ล้าหนึ่ง คอหมูสี่ หนึ่งจุดสี่สี่
เมื่อคืนนี้เข้าไปดูคลิปเบนเบอรี่มาโอ้โหตลกมากเลย
อ้าวพี่แจ๊คอ๋อพี่แจ๊คกลับแล
อืม้ใช่สิเสียดายมากเลย
ว สนุกสนานกันค่ะเมื่อคืนแม่แต่งเขาอยากผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์
อืม <laughs> ตลกมากเลยแม่แตน
สนุกสนานค่ะตอนทำงานก็ค่ะเริ่มใหม่
<laughs> เริ่มใหม่นะคะค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง
arisakaylachannel นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูได้เพื่อความเพลิดเพลินแต่อย่าดูดไปลงช่องตัวเองนะจ๊ะ
จ้า
พี่แจ๊คคือคนที่ตั้งใจทำคลิปมาก
อืมทำ
ตั้งใจในที่นี้คือแบบ มาถ่ายมาคุยมานู่นมานี่
ก็ไม่ค่อยพัก
กว่าจะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคนดู
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้คิวยาวมากค่ะ
อ่ายาวมากเลย
จุก จุกใจ
วันนี้น่าจะตีสองเนาะ
ตีสองแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานยังตีหนึ่งเลย
วันวันนี้ดุดดิวได้นอนประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ก็ห้าหกชั่วโมงอยู่นะคะพี่แจ๊คอืมหนูก็คำนวณอยู่แต่ว่า
เหรอ อืม
แต่
น้อยที่สุดก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงเนาะ
ทุนเดิมหนูเป็นคนทุนเดิมหนูเป็นคนไม่ค่อยชอบนอนหนูชอบ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์
อืม อ๋อ
ชีวิตเราก็ต้องแบบตื่นมา take care พวกนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเราไม่อยู่เนี้ยแล้วน้องๆเขาจะทำยังไงคะใครมีใครดู
ก็ หนูมีหลานค่ะอยู่ที่บ้านอีกคนนึงก็จะคอยดูแลให้แต่ว่าถ้าสมมติหนูต้องไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบหาคนมาดูแลอย่างเช่นให้พี่สาวมาให้ใครมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราทิ้งไม่ได้
อ๋อ ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครที่แบบตามใน Facebook เนี่ยเขาจะเห็นว่าเลี้ยงหมาเยอะ
อ๋อเดี๋ยวต้องไปตามมั่งแหละ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปช่วยแมวมาจากวัดอย่างเงี้ย
<laughs> อืม ค่ะ เหมือนอ้ำเลยเนาะ
อะไร
จิตใจจิตใจสวยงามเหมือนอ้ำเลยอ้ำพัชพัชราภาอะค่ะอ้ำพัชราภาก็เลี้ยง
พี่อ้ำเขารักสัตว์มากสังเกตว่าในอินสตาแกรมของพี่อ้ำอะถ้าเกิดหมาใครหายเอออะไรเอออย่างเงี้ย
ใช่เขารักมากเลย เออเขาจะช่วยเต็มที่
พี่อ้ำเขาจะช่วยประกาศมากเลยนะอืม
ใช่ช่วยเต็มที่ หมาจรจัดอะไรนี่เขาก็ไปบริจาคเงินเนาะ
อันนี้ฮะ วันนี้จุกๆนะทุกคน เล้งมือนะ น้ำอ้อยบอกชินแล้วเหรอ น้ำส้มจัดให้ทันนะ
มีแต่คนขยันเนาะพนักงานร้านเนี้ย
พนักงานน่ารักค่ะ เขาแบบ
อืม
ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากทุกๆคน
ใช่ค่ะ มีแต่คนขยันมากเลย
ต่อไปจะอยู่ในช่วงของก้มหน้าก้มตานะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สดสามปลาร้าทั้งหมด ปูม้าสองเพิ่มหมูยอหนึ่ง เพิ่มหมูยอสองสวัสดีค่ะ อุ้ยเหรอคะ อ๋ออยู่ชัยภูมิอำเภอหยังค่ะ อำเภอเมือง
อืม
มีเพื่อนสาวอยู่อำเภอคอนสาร รวมเบอร์สี่ รวมเบอร์สี่นะ คุณแม่ชอบจริงๆใช่ไหมคะ โอ้ยดีใจค่ะ วันนี้ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกซะละ
อ๋อ
มันอบอ้าวมาก
ใช่ตอนพี่ขับมานะตกสองรอบนะ
ค่ะ
กว่าจะมาถึงชลบุรีเนี่ยโอ้โห ตกแบบมืดมากเลย
ค่ะ
แถวศรีราชาค่ะ
อืม
โต๊ะสิบห้าเมื่อกี้ที่เพิ่มปูเป็นปูธรรมดาไม่ใช่ two-tone นะคะคุณน่าจะ two-tone ใช่ไหมคะ
ได้แล้วคลิปหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้ว
ที่มาเพิ่มตรงไหนเพิ่มบินไม่มีการเปลี่ยนแปลงบินทุกกรณีนะคะเพื่อความ
ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง arisakaylachannel ด้วยนะคะ
รวดเร็วในการยำนะคะ
จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ